สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว RC ทุกคนนะครับ หรือเพื่อนๆพี่ๆมือใหม่ที่จะสนใจเครื่องบินบังคับนะครับ ผมมีเครื่องบินมาแนะนำมานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องบิน นำเข้านะครับ มาโดยสำเร็จรูปราคาแค่หลักร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ชื่อรุ่น HW37 นะครับ ตัวสีแดงเป็น โมเดล 29 นะครับ ตัวสีแดงจะมีอัตราการร่อนที่ดีกว่านะครับ ส่วน HW237 นะครับ จะทำความเร็วได้ดีกว่า ในชุดอุปกรณ์ก็จะมีมาให้ครบนะครับ มีทั้งใบพัดสำรองให้ 2 ใบ แล้วก็สายชาร์จ นะครับ มาให้ครบเลยนะครับ คือเป็นชุดพร้อมบินนะครับ เป็น2 channel นะครับ งานโฟมเหนียวทนทานแข็งแรง แบตเตอรี่ให้มาเป็น 3.7 โวลต์นะครับ 500 มิลลิแอมป์ตัวใหม่ ตัวเก่าจะเป็น 300 มิลลิแอมป์แต่ก็ใส่ด้วยกันได้นะครับ ผมลองแล้วนะครับ ตัวใหม่จะมี step function กดเปิดไฟปิดไฟนะครับ ตัวเก่าจะมี step function เปิดไฟปิดไฟและ step เลี้ยวช้าเลี้ยวไว มาดูงานโฟมนะครับ เหนียวมากทนทานมากครับ โฟม EVO แข็งแรงทนทานราคาประหยัดนะครับ ตัวใหม่ลำใหญ่ราคา อยู่ที่ 500 กว่าบาทนะครับ ตัวเก่านี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ บินดีนะครับ บินง่าย บินทนทาน เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นฝึกบิน ลองไปสัมผัสดูก่อนได้นะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทาน เดี๋ยวไปชมคลิปน้องไททันบินกันเลยนะครับผม
บ้านไปแบบหอมึงอยู่แล้วกูเซ็งนะ หอมึงนี่อ่ะแต่ตามไปบินของลุงโยเลย
โอ้โหด้านโคตรเท่อะ
ไหน
อะไร
ก็นี่ไงเอาไปใช่นี่
นี่ด้านบินนี่โชว์ดิ
เออ
สวัสดีครับ วันนี้น้องไททันเราจะมาบินตัว 29 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ดูพื้นที่ปีกน่าบินมากครับ น้องไททันมีกี่ลำแล้วครับเนี่ย ลำแดงลำแดงลำแดงสู้ไหม ไหนลำแดงอ่ะอยู่ไหนนะ โอ้ลำแดงลำแดง
ตั้งอยู่
ผมก็จะจัดใส่ครับ
นี่ด้านจะโชว์แล้ว
อ่ะ
นะครับ โมเดล 29 นะครับ
เฮ้ยมีไฟด้วยตัน
เทสก่อน
ก่อนกดสั่งซื้อเข้าไปเลือกชื่อรุ่นก่อนนะครับ
เครื่องก่อน พอ
จะได้ลำใหญ่แบบนี้เลยเดี๋ยวน้องไททันน้องไททัน
ไปท่านไปบินนู่นเลย เดี๋ยว
อย่าเพิ่งรอก่อน
รอไว้ก่อนลูก
น้องไททันใจเย็นครับ น้องไททันสอนหน่อยดิ อันไหนคันเร่งอ่ะ
อ่ะไปทดสอบดิ
คันเร่งอันไหน อันนี้คันเร่ง
ถ้าซ้ายก็ทำอะไร
ไหนนะ อันไหนคันเร่งครับนะ
อ่ะเร่งเลย
คันเร่ง อันไหนเลี้ยวขวา อ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย วิธีการพุ่งขึ้นยังไง
แต่ท่านพุ่งมาข้างหน้า
พุ่งพุ่ง
โอ้เนียนนะไททัน
อุ้ยไททันเนียนอะ
ไททันมันบินดีกว่าลำแดงไททันไหม ไททันลงบินบนดูก่อนดูอาการมันลูก
ลำแดงไททันเป็นยังไงครับนี่บินสูงนะครับบินสูงบินไกลนะครับ
พอ ตั้น ได้ ไม่ต้องสูงมากลูก
โอ้
ร่อนร่อนหน่อยผ่อนเครื่องมันก็จะร่อนเห็นไหม
สูงมาก
แต่ด้านมาเฉียวๆหน้าเราหน่อยสิลูก ไอ้ลำนี้มันร่อนดีแต่ต้านผ่านหน้าเราหน่อย
โอ้ไททันดับเครื่องไงเนี่ย โอ้ย
ทีนี้แต่ตันไปไกลๆนู้นนะแต่ไททันก็ร่อนมานะ
ว่าเนี่ยเล่นเบอร์บอล
ไททันไปตรงนู้นนะแต่ไททันก็ ลดต่ำๆหน่อย
ไททัน low pass
ผ่าน
ผ่านหน้าหน่อย
ไกลๆก่อนไกลๆลงไปอีกไปอีก เนี่ยมันวน ไททันต้องไปทีนั้นไปไกลๆนู้น
อันนี้ดับเครื่องนะครับเนี่ย
ทีนี้ไปไกลๆนู้นนะไททันก็วนมาหาเราไหมนะ ไปตรงไปก่อนตรงไปนู้นนั่นที่มือปูชี้ ไปตรงไปตรงไปตรงไปฝ่าไปฝ่าไปฝ่าไปเพิ่ง นี่
เอาแล้ว
ฝ่าซ้ายมา ซ้ายมาแล้วปล่อยลงต่ำให้มันมาเส้นนี้
โอ้บินได้ไกลครับบินได้ไกลมากครับ
มันมาเส้นนี้ผ่อนลงที่ผ่อนลงที่
ผ่อนลงเลยฮะไททันถอยตัวผ่อนลง
เนี่ย เนี่ยลง
โลพัสผ่านหน้าเราเลยต่ำกว่านี้อีกได้ไหมไปใหม่
เอารอบใหม่นะเอาแบบเมื่อกี้นะแต่ให้ต่ำกว่านี้นะทีเนี้ยนะพอมาถึงนี้เราค่อยเร่งขึ้นนะ
โอ้โห
ไปวนมาเมื่อกี้ใหม่
เดี๋ยวน้องไททันจะมา low pass ให้ดูนะครับ
ท่านไปวนมาใหม่เมื่อกี้ไปแบบเมื่อกี้
น้องไททันจะ low pass ให้ดู
ไปแบบเมื่อกี้นี้ไปเลียดพื้นมาเลย
นะครับ
เลียดพื้นมาเลยไปไกลลูกไปไกล ไปอีก ไปอีกหักซ้ายมา ปล่อยลงปล่อยลงหักซ้ายหักซ้ายผ่อนเครื่อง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 ที่ไอ้ตั้มต้องผ่อนเครื่องทีเนี้ย
ผ่อนเครื่องอีกไททัน เครื่องบินมันร่อนดีไททัน
ไอ้ตั้มต้องไปผ่อนพอปูบอกผ่อนเครื่องอย่างเงี้ยไอ้ตั้ม
<laughs> โอ้ มันร่อนมันไม่ยอมลง
ไอ้ตั้มต้องผ่อนเครื่องด้วยนะไปมา
ไททันบินต่ำเลี้ยวกลับมาแล้ว
ต่ำกว่านี้หน่อย นี่หน่อยต่ำกว่านี้หน่อย
โอ้ยเนียนเนียนเนียนครับ
ใช้ได้ใช้ได้ ต่ำต่ำต่ำนิดหน่อยลูก ถ้าบินต่ำมันเก่งนะ มันไม่เก่งหรอก
น้องไททันบินต่ำแล้วนะครับ
สวยลูกสวยอย่างนี้แหละ
โอ้โห
เฮ้ยตั้นเก่งจังวะ ไปตีโค้งมาใหม่ลูกเอาโค้งสวย
น้องไททันทำท่าจะรับ โอ้บินสูงมาก โอ้โห
ร่อนแท้ๆแฮะ
ร่อนอะร่อนมากเลยครับ
แจ๋วเลย เดี๋ยวจัดกันดีพวกผู้เฒ่าอ่ะ
<laughs>
พวกผู้เฒ่าจ้องแล้วทีนี้มันจะร่อนมาหาแต่ตั้นเลย
เบาเครื่องแล้วครับร่อนมาแล้วครับ โอ้โห สุดยอดแล้ว
ตั้นไม่ต้อง เครื่องนะคอยเลี้ยวก่อนนะ
สุดยอดแล้วนี่น้องไททันเลียดพื้น
มันไปไกลไปไกลนะนี่เป็นเปล่า
น้องไททันเลียดพื้นมาแล้วเลียดพื้นมาแล้วลุงมอสเลียดพื้นมาแล้ว
แจ๋ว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 เห็นได้อย่างเงี้ยทุกครั้งก็สวย
โอ้นี่4 นาทีแล้วนะครับ บินไป4 นาทีแล้ว
ได้จะรับได้ไหมเอาเตรียมรับดิ
ไททันลองเตรียมรับดูดิรับได้เปล่า ไปไกลๆอีกไททันไปไกลๆอีกครับ
ตั้นดูไปตั้งหลักไกลๆไอ้ตั้น
ไม่ต้องเร่งเครื่องมากไททันมันร่อนดีมากอ่ะ
ตั้นไปตั้งหลักสายนู่นไกลๆเลย แต่ตั้น
ไททันไปไกลๆเลยครับ
ไปไกลๆไกลๆก่อนออกขวาไปออกขวาไปก่อน
วนใหม่ไททันวนรอบใหม่ครับ นู่นครับ ขวาไปไททันขวาไป
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง
มาแล้วไททันมาแล้วเบาเครื่องครับเบาเครื่อง
ผ่อนเครื่องผ่อนเครื่อง
เบาเครื่องเลยมันไม่ลงครับน้องไททันมันไม่ลงเฮ้ย โอ้ยโอ้ย
ได้
เฮ้ยตัวนี้มันร่อนดีไหมน้องไททัน ตัวนี้ร่อนดีกว่าตัวแดงของไททันไหม คือตัวแดงอ่ะถ้าบ่ดับอ่ะ เอ้ยถ้าดับอ่ะมันตกเลย อันนี้พอดับแล้วมันร่อน ไปเก็บคลิปไปฝากผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ นะคลิปหน้าเดี๋ยวน้องไททันมีอะไรมาบินใหม่ น้องไททันจะบินอะไรให้ดูอีกคลิปหน้า ลำใหญ่ใช่ไหมแล้วลำนี้นะ
ลำใหญ่โยด้วย
แล้วลำนี้บินไหมลำเนี้ย
แล้วบินลำแดงไหม
ลำแดงบินไปล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันบินกันลำแดงกันนะ ผ่านไหมน้องไททัน ผ่านครับผม